ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ เป็นการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกในชีวิตค่ะเป็นนางสีดานะคะ ในเรื่องนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์เป็นภาพยนตร์ค่ะ
เป็นไงคะความยากง่ายในการทำ
ยากมากเลยเหมือนเรียนการแสดงใหม่
อืม
มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอีกแบบหนึ่งเลย แล้วก็วิธีการที่จะนำเสนอออกมา คือเราต้องมี energy มากๆในทุกๆคำที่เปล่งออกมาค่ะ มันเหมือน เราสมมุตินะเบลอะเป็นนักแสดงร้องเพลงก็ยังตะกุกตะกักแต่นี่เบลต้องร้องโอเปร่าอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นนะคะใช่แต่ว่า
คุณต้องอินกับตัวละครขนาดไหนคุณเบล
ก็ต้องอินต้องจินตนาการว่าแบบเป็นพระแม่สีดา
อืม เอ๊ะ
อย่างนี้ <laughs> อย่าทำฉัน ประมาณนี้
ต้องเป็นแบบน้ำเสียงโทนไหน
เออเส้นเสียงในการ
อะไรยังไง
เสียงอะไรเสียงแปด
ใช้
คือด้วยความที่ <laughs> ในเรื่องอะค่ะนางสีดาเขาค่อนข้างสดใสเป็นคนน่ารักแล้วก็มี
อืม
เขาเรียกว่ามี energy อะค่ะ ฉะนั้นก็ไม่ได้ต่างจากตัวเบลสักเท่าไหร่ทีเดียวอะก็เป็นเสียงแบบโทนของเบลเนี่ยแหละแต่ว่ามี energy เยอะขึ้น
ยกตัวอย่างหนึ่งท่อนได้ไหม
วันนี้มาเสียงแหบด้วยแม่
อ่
เออแต่เหมือน
ใครอยากฟังไปดูในหนัง
ใช่ต้องรอดูในหนังค่ะ
เออแต่เหมือน
มันน่าสนใจน่าติดตามยังไงบ้างด้วยความเป็นแอนิเมชัน
คือเบลได้ดูตัวอย่างหนังแล้วก็ดูภาพยนตร์แบบบางส่วนแล้วอะคือภาพสวยมากแล้วก็มันเป็นการเล่าเรื่องวรรณกรรมของไทยในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบแอนิเมชันแล้วมีการตีความใหม่เบลรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมันเป็นการผสานระหว่างความใหม่กับความเก่าเข้าด้วยกันนะคะคือถ้าเราที่เป็นแฟนรามเกียรติ์อยู่แล้วอะเรามาดูเราจะว้าวว่าเฮ้ยในการตีความออกมาเป็นแอนิเมชันอะมันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอรวมถึงภาพก็คือสวยมาก อะไรต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ แอคชั่นก็สนุกมัน ก็อยากจะฝากภาพยนตร์แอนิเมชันโดยคนไทยนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ด้วย แล้วก็เบลก็เป็นอีกหนึ่งส่วนร่วมเล็กๆสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีภาค2ก็อย่าลืมกัน
ติดใจใช่ไหม
ใช่
ติดใจใช่ไหมงานภาค
ค่ะ ก็สนุกดีนะคะแต่ว่ามันก็ต้องเหมือนมันต้องฝึกอีกอะค่ะถ้าเราจะทำแบบเต็มตัว
เออ อืม เออ
แอนิเมชันฝีมือคนไทยมันว้าวยังไง
ว้าวมากค่ะคือเบลอะรู้จักกับพี่พี่พีทพี่ตุลเป็นการส่วนตัวตั้งแต่เด็กเป็นครูสอนวาดรูปเบลตอนเด็ก ใช่แล้วก็เหมือนเราเห็นผลงานของเขามาตลอดจนเขาไปทำงานต่างประเทศตอนนี้เขากลับมาที่ไทยเปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นถึงพัฒนาการของฝีมือคนไทยมากๆอะค่ะใช่แล้วก็อยากจะสนับสนุนคือเบลอะตอนแรกเอาจริงๆเบลก็ไม่ค่อยมั่นใจในการจะมาพากย์เท่าไหร่แต่เบลรู้สึกว่าเบลอยากสนับสนุนคนไทยอยากสนับสนุนหนังไทยและเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อยากให้เรื่องเนี้ยคือดังออกไปทั่วโลกอะค่ะ
ด้วยความที่เราเล่นพีเรียดมาก่อนมันมีแบบส่วนช่วยในการแบบออกเสียงอะไรอย่างนี้ไหม
มีค่ะเพราะว่าในการพูดชัดถ้อยชัดคำอันเนี้ยจะเป็นส่วนช่วยมากๆเลยในการพากย์เสียง
11 ตุลาคมนี้ไป
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ค่ะ11ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อัปเดตหน่อย
ถาม ข่าวหน่อย
ธุรกิจแรก
มีการใบ้ว่าเป็น
เอาเนี่ย
เอา
เอาอันไหนก่อน
ไหน
อะไรกัน
ดีอันไหนก่อนดีอันนี้ก่อนนะ
เอาร้านขนมก่อนไหม
เอา
ร้าน
ธุรกิจ
ก่อนนะ
ขนมหมดร้านขนมมันตั้งแต่นี้
ก่อนอ่ะ ธุรกิจแรก
ใช่ค่ะเป็นธุรกิจแรกของเบลนะคะ Joe's Banoffee ค่ะหรือว่าถ้าอยู่ที่วงเวียนใหญ่จะชื่อโจ365ค่ะก็เป็นร้านขนมเล็กๆของเบลค่ะ
ทำไมถึงเป็นมันเป็น
อืม
คือเบลอะชอบทานอยู่แล้วแล้วก็เบลรู้จักกับพี่โจที่เป็นหุ้นส่วนค่ะมานานแล้วก็เลยชวนเขาจากเชียงใหม่มาเปิดที่กรุงเทพมาร่วมกันค่ะ
เป็นไงคะเห็นแบบลูกค้าเยอะแยะมากมาย
คือที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าจะลองตลาดจะตั้งใจขาย Delivery ซะส่วนใหญ่แต่ว่าปรากฏว่าคือคนให้การตอบรับดีมากๆจนทำขนมไม่ทันค่ะใช่ก็
อืม อืม เปิดซะเลย
ไม่ค่ะมันก็เปิดควบคู่กันไปอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าคนจะให้การสนับสนุนเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะตอนนี้ก็คือเพิ่มรายการผลิตเพิ่มกะเช้ากะกลางคืนทำขนมทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ
อ่า อือหือ อ่า
มันมีปัญหาที่แบบว่าทำอะไรไม่ทันส่งไม่ทันอย่างนี้มีไหมเบล
ลงทุนเยอะไหม
คือมีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โจเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะแล้วพอมากรุงเทพอะทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยทั้งเรื่องระบบคนการจัดการครัวหลังบ้านหรือว่าจะเป็น
อืม
วัตถุดิบอะไรต่างๆอะค่ะใช่ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้ด้วยตอนแรกเราก็เลยไม่ได้เตรียมตัวใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามอุดรูรั่วทำระบบจัดการทุกอย่างเรียบร้อย
อืม
เบลทำหน้าที่อะไร
ค่ะ เบลหลักๆเป็น PR ค่ะ
เออ
เออ
ใช่ตอนนี้ก็คือมีสาขาที่วงเวียนใหญ่แล้วก็มีครัวกลางอยู่พระราม9แต่ว่ากำลังจะเปิดเป็น Hidden Cafe ที่พระราม9อีกค่ะแล้วก็เดือนพฤศจิกาก็ร้านเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉม
อย่า
จะ X กับศิลปินมีครัวกลางอยู่พระราม9แต่ว่ากำลังจะเปิดเป็น Hidden Cafe ที่พระราม9อีกค่ะแล้วก็เดือนพฤศจิกาก็ร้านเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉม
อย่า
จะ X กับศิลปิน
อ่ะ
ก็จะมี wrap ตึกมีมุมถ่ายรูปอะไรต่างๆ packaging ต่างๆก็คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ
ลงทุนเยอะไหมเบล
เอาจริงๆก็ประมาณหนึ่ง
หลักล้านถึงไหม
ก็ถึงค่ะถึง
อืม
ก็มันเป็นธุรกิจแรกแต่ว่ามันก็ไปได้สวยเลย
ใช่ค่ะก็โชคดีมากๆรวมถึงแบบเบลหุ้นทั้งพี่โจก็คือเป็นหลักๆเรื่องครัวแล้วก็มีพี่พลอยที่มาทำด้วยกันเป็นผู้จัดการก็คือเรื่องการจัดการต่างๆการ manage ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนอยากเจอเบลต้องไปสาขาไหนคะ
โอ้ยตอนนี้ต้องที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
อ่
เออ
ไปเข้าร้านทุกวันไหมคะ
า
ไม่ทุกวันค่ะ
เป็นสุ่มดวงเอา
เท่าที่เห็น <laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเข้าร้านก็พยายามจะแจ้งบอกใช่ไหมจะได้มาเจอกัน
ใช่ใช่ ค่ะ
เหมือนร้านเราเป็นแหล่งรวมดาราเหมือนกันคนเหมือนต้องแวะ
เออเพื่อนๆ
คือเบ
ไปเช็คอิน
ต้องไปเช็คอิน
ลอะ ตอนแรกๆก็คือบอกทุกคนว่าเบลยังไม่ได้จัด grand opening นะแต่ว่าอยากจะชวนพี่ๆน้องๆมาช่วยกันชิมขนมว่าโอเคไหมชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพอหลังๆมาก็เริ่มมี
อืม
direct ส่งมาแล้วว่าเฮ้ยเข้าร้านวันไหนบอกด้วยนะเบลก็เลยเหมือนต้องเซตวันว่าเดี๋ยววันนี้เบลเข้าชวนพี่ๆมา เหมือนมา join moment กันมากินขนมกันค่ะ
แบบนี้จะมีจัด grand opening ไหม เพราะว่าเหมือน
ไม่มีแล้ว
มันแก
<laughs> ไม่มีมันแบบมัน
เพราะว่า
เหมือนแกนไป
อันนั้นก็เปิดแกนไป
เลย
แล้วเออ
แล้ว
จุดนั้นไปแล้วแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี้ยก็คือจะ
คนเยอะมาก
อ่า
เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานในงานเปลี่ยนโฉมค่ะ
อ่า อ่า
นางเราวางไว้ว่าจะกี่สาขาดีหรือยังไงไหม
ยังไง
คือตอนนี้ก็มี2สาขานี้แหละที่วงเวียนใหญ่แล้วก็พระรามเก้ากำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้อีกค่ะในเมืองค่ะ
ก็คือสามสาขาภายในปีนี้บ้านหรือว่า
หวังว่าจะภายในปีนี้
อืม
พระรามเก้าเปิดได้ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อืมมันไว
อ๋อ
อ๋อ
เกินที่เราคาดไว้ไหมว่าปีหนึ่งแบบว่าโอ้โหได้หลายสาขาเลยคุณเบล
ใช่คืออันนี้คือมันเป็นธุรกิจแรกที่เบล ลงมาทำด้วยแล้วก็เราได้เห็นถึงปัญหาอะไร
มีสาขาใหม่ยังไม่รู้
อ๋อเออ
ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในระยะทางหมดเลยอ่ะแล้ว
สาขาใหม่ยังไม่รู้ยังไม่ได้บอก มีพระรามเก้า
มันดีมากๆเลยอะค่ะที่แบบเราเหมือนเราก่อร่างสร้างตัวสิ่งนี้ขึ้นมาจริง
หยิบจากอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ๆสาธุค่ะ
<laughs>
คือก่อนอื่นอะต้องพูดก่อนว่าเรามั่นใจว่าขนมอร่อย
อืม
ไม่งั้นเราไม่กล้าขายใช
ช่วงนี้ก็เลยทุ่มเวลาให้กับธุรกิจไปก่อน
่ ด้วยค่ะคือส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่าละครพรหมลิขิตอะปิดแล้วแล้วเบลอะยังไม่ได้รับละครเรื่องใหม่ยังไม่ได้รับงานแสดงใหม่เบลก็เลยมีเวลาค่ะ
อ่ะเรื่องข่าวล่าสุดว่าแม่เป็นหนึ่งในนางเอกที่ซุ่มคบแฟนเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
หรอยังไม่เห็นข่าวที่จริง
ดัง
มัน
เออ
ค่ะ
มีคนออก
มันมีรายชื่อ
มีรายชื่อห้า
รายชื่อออกมา
มีรายชื่อห้านางเอกดัง
นางเอกแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้น
เป็นเลยชื่อแบบตรงๆเลย
หนึ่ง เราคือหนึ่งในนั้น
หรอ
ใช่
ให้ทาย
หนึ่งในห้าเลยค่ะคุณนะ
มี
เออ
จริง
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ไม่มีใครแบบเกี่ยวกับทำงานโรงแรมอะไรมา
ไม่ใช่ ไม่มีใครเลย
ใช่
เน้นชัดมาก
เสียงดังนะเสียง
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ที่มาขายขนมจีบนี่ก็คือไม่มีเลยเป็นเจ้าของโรงีแรม
ไม่ม
ที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรมก็ไม่มีหรอ
เออมีบ้านที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม
ไม่มี ไม่มีจริงๆไม่รู้อันนั้นไม่รู้อันนั้นเรียกว่าไม่รู้แล้วกันแต่ว่าไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลยค่ะตอนนี้
ต้องให้คุณพลอยกลับไปเช็คระบบหลังบ้านอีกทีไหมคะเออ
<laughs> อาจจะต้องลองดูเนาะเผื่อว่าเราตกหล่น
เออ
หลังจากที่เราบอกว่าเหงาๆเริ่มอยากจะมีคนคุยแล้วก็ยังไม่มีใครกล้าเข้ามา
ปรากฏไม่เหงาเลย <laughs> ยุ่งอ่ะ
งง
ทำร้านด้วยอะไรด้วยค่ะ
งงงงไหมอยู่ดีก็เอ้าหาว่าเราเป็นแบบหนึ่งในห้าชื่อที่แบบมีเจ้าของโรงแรมมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่งงหรอกมันก็เข้าใจได้ค่ะ
มีเพื่อนๆหรือใครส่งข่าวมาให้คุณดูไหมว่าเฮ้ยคุณติดหนึ่งในห้านะ
ไม่มีเลยไม่ได้มีใครส่งมาเลย
อืม เพิ่งรู้วันนี้วันแรก
ใช่เพิ่งรู้ข้างบนแบบตะกี้อะค่ะ <laughs> ใช่
อืม
อ่ะแล้วแบบลุ้นไหมว่าเอ้ยหรือจะมีแต่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
งั้นก็แปลว่าก็ยังไม่เจอไง
อืม
เออ
เออค่ะ
แต่คนก็เชียร์แล้วนะอยากให้แบบ เอออยากเห็นเบลมีแฟน
เจอสักใครสักคนแล้วแหละ
ยังไม่เจอไงแม่
หรือว่าเขาทักมาแล้วให้เขาทักซ้ำไหมคะ
เออ ก็ไม่
เออ
<laughs> ขายของตรงนี้เลย
เออเหมือนยังไม่
เออควรจะ
ใช่ไหม
เปิดแชทอาจจะหล่น
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นาทีนี้อยากมีไหมตอนนี้
อ่า
เฉยๆยังไงก็ได้อ่ะสำหรับเบลอ่ะอืม
เออ หรือว่าไปสนุก
ไม่เหงาไม่ได้
ใช่ตอนนี้คือสนุกกับงานกับร้านด้วยค่ะ
สนุกกับร้าน
ไม่มีเวลาเหงา
อืม
ใช่ยังไม่มีเวลาเหงาค่ะ
อย่างเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นตรง target เราไหมฮะ
คือแบบว่าถ้ามีมุมมองที่แบบทำให้เบลเติบโตได้หรือว่ามีมุมความคิดได้เบลก็โอเคนะเพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลจะมีใครจริงๆก็ขอให้เป็นคนคู่ใจที่สามารถเป็นคนช่วยคิดช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วก็เป็น
อืม อืม
supporter อะค่ะ
มีไปมูบ้างไหม
มัว ไม่ชง
ไม่เชื่อแสดงว่ามี
ก็เดี๋ยว
รวม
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 มีไปมูบ้างไหม
มัว ไม่ชง
ไม่เชื่อแสดงว่ามี
ก็เดี๋ยว
รวม
รวม
รวมรวม
รวมรวมค่ะ
มันต้องมีเน้น
เป็นอะ
ขอเรื่อง
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความ
ต่อคิวพระแม่ลักษมีอยู่
เออ
เอาโพสต์ไปว่ายังไง
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความรักนี่ต้องเป็น choice ไหน choice กลาง choice แรก choice สุดท้าย ถ้าคนไปมู
สุดท้ายใช
สุดท้ายนี่เหรอ
ข้อ่แรกคือ
งาน
<laughs>
เออ
ใช
งาน
เมื่
่
เงินแล้วก็ความรัก
อกี้บอกว่าขอพระแม่เมื่อกี้บอกว่าขอพระแม่มีเอารูปไปยื่นไหมคะตอนนี้เขากำลัง
ใช่
เออ
ฮิตเอาเรฟ
แล้วเขาก็เด็กเขาต้อง
ไอ้
ยื่น
ถาม
เป็นเรฟนะ
โรส
จริง
โชว์
ไอ้โร
เราอาจ
เรฟ
สไง
จะพลาดที่จุดนี้ก็ได้ค่ะ
เออ
ที่เราไม่ได้ทำ
มี list ไหมว่าสเปค1 2 3 4 5ต้องเป็นยังไง
ไม่แล้วค่ะ
ไม่ละ
อายุเท่านี้แล้ว <laughs> ไม่แต่แค่แบบแค่คนที่เหมือนเป็นเพื่อนกันรู้ใจกันอย่างเงี้ย support กันแค่นั้นก็พอ
เขาเป็นคนที่ชอบทานขนมหวานด้วย
ควรนะคะ <laughs> อย่ามา diet ตลอดนะไม่ได
มีใครแวะมาที่ร้านบ่อยๆหรือเปล่า
้ ไม่นะ แม่หนู
แม่หนู
แม่หนูมาบ่อย
ผู้ชายสิ ผู้ชายสิ
นอกนั้นมากันแบบคนละครั้งสองครั้งอย่างเงี้
มีใครมากินกาแฟทุกวันไหม
มีใครมาทุ่มซื้อขนม
ยค่ะ
ใครมาเหมาทุกวันไหม
ไม่ ไม่ทราบไม่ได้เข้าร้านทุกวัน
<laughs> ไม่ทราบ
เออต้องไปเปิดกล้อง
ค่ะ
หรือไม่ออเดอร์เยอะๆทุกวันทุกวันอะไรอย่างงี้
วงจรปิดแล้วล่ะ
ก็จะมีเหมือนพี่ๆที่เป็นลูกค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเขาก็จะชอบสั่งรถใหญ่ๆบางทีเอาไปงานประชุมสัมมนาอย่างเงี้ยก็มี
ลูกค้าประจำ
โสดสนิท100%
สดสนิทค่ะ
อืม
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ๊ยลืมพูด
เมื่อกี้ต่อไงพี่บอกปลาบอกไม่ไหวแล้ว ใช่ ข้างบนค่ะข้างบน แบบอีเวนต์บ่อยจะตาย พาไปอ่ะพี่ว่าไปบอกพอว่าตาม